ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม มี EVENT ใหม่มาในวันนี้นะครับผม EVENT Ranking นะจัดอันดับนะ จัดอันดับ รางวัลก็ตามนี้เลยนะครับผมถ้า rank ต่ำกว่าเท่าไหร่วะนะ ต่ำกว่า 501,000 rank เนี่ยจะได้ 25,000 เหมือนจะได้ทุกคนนะมันจริงเหมือนจะได้ทุกคนนะ ฮะแล้วก็ 100,000 ถึง 500,000 ได้ 50,000 10,000 ถึง 100,000 จะได้ 100,000 นะฮะแล้วก็ 1,000 ถึง 10,000 เนี่ย 150,000 บวกอีก skill คูณ1นะครับผมก็ตามนี้แหละนะครับแต่อันดับ1เนี่ยจะได้ 500,000 GP นะฮะแล้วก็ skill คูณ6นะครับผม 500,000 GP เหรอ แหม นะ แต่ถ้ารางวัลทั้งหมดก็โอ้โหเยอะอยู่นะครับผมถ้าใครกดเข้าเล่นน่าจะได้ทุกคนนะไม่น้อยก็มากน่าจะได้ทุกคนนะครับผมโอเค ดูรายละเอียดสินะครับผมก็ประมาณว่า เป็นอีเวนท์ที่ จัดอันดับ ผู้เล่นนะครับผม จะนับ rank ใน15เกมหลังสุดนะ15เกมหลังสุด สมมติว่าเราเล่น16เกมใช่ป่ะถ้าเกมแรกเราแพ้เนี่ยเกมแรกที่เล่นเลยนะแพ้เขาก็จะนับแค่15เกมหลังนะ15เกมหลังอาจจะชนะหมดเลยก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผมโอเค โอเค นะนี่ไง รายละเอียดต่างๆก็ เข้าไปกันได้นะก็คร่าวประมาณนี้ก็แจกตาม rank นั่นแหละนะครับผมนะแจกตาม rank ดับ1ก็ 500,000นะแต่เป็น GP ว่ะ GP เนี่ยรู้สึกว่าจะมีข่าวว่าใช้ต่อสัญญานักเตะได้อันนี้ก็ดีนะครับอันนี้ก็ดีแต่ มันเป็นอันนั้นว่ะ ถ้าเป็นแบบก่อนมันจะเป็นแบบ25เม็ดอะไรเงี้ยใช่ป่ะมันแบบ25เม็ดถ้าไม่เล่นก็ไม่หมดนะอยู่อย่างนั้นเป็นปีอ่ะ25เม็ดอ่ะจริงๆนะแต่ทุกวันเนี้ยมันจะใช้เป็นเวลา10วัน20วัน2เดือนอะไรเงี้ยถึงไม่เล่นมันก็หมดอะไรเงี้ยนะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ผมชอบแบบเดิมป่ะก็คือ ต่อ1ครั้งเล่นได้25เม็ดอย่างนั้นโอเคนะครับผมอย่างนั้นโอเคคือตัวเก่าๆตัวตำนานอย่างเงี้ยคือเราไม่จำเป็นต้องต่อบ่อยไงต่อแค่ครั้งนึงก็เล่นเม็ด2เม็ดอะไรเงี้ยอย่างนั้นโอเคนะโอเค Enter เข้าไปดูหน้าต่าง หน้าตาของอีเวนต์นี้ นะฮะ อันนี้คือผมยังไม่ได้เล่นนะ ผมยังไม่ได้เล่นนะผมยังไม่กดเล่นแล้วกันนะเพราะว่ามันก็มีเวลาจับคู่ของมันอยู่นะครับผมมันก็นับถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะฮะ ผู้เล่นก็ไม่จำกัดนะผมว่า เรื่องผู้เล่นไม่จำกัดไม่ได้เกี่ยวนะผู้เล่นไม่จำกัดก็คนไหนก็ได้ยังไงก็ได้นะไปวัดกันที่ฝีมือ แต่คนที่จะได้เปรียบก็เป็นผู้ที่เติมสายเติมจะได้เปรียบเรื่องผู้เล่นนะครับผมจะได้เปรียบเรื่องผู้เล่นมาอีกขั้นหนึ่งนะถ้าฝีมือเท่ากันเนี่ยสูสีกันเนี่ยและแต่ผู้เล่นมันต่างกันเนี่ยมันสายเติมก็จะมีสิทธิชนะเยอะกว่านะจริงๆนะทั้งกองหน้าที่คมกว่าโกที่เซฟกว่ามัน ก็มีผลเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ EVENT ใหม่นะครับผมก็เข้าไปเล่นกันได้นะจะนับ rank ใน 15 เมตรหลังสุดนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.